ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวเปิดของตัวละคร Warlock ของผมให้ดูกันนะครับ ว่าใน patch ปัจจุบันผมบิวตัวละครไปได้ประมาณไหนแล้ว เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันทีละส่วนกันครับ เริ่มกันที่ส่วน status นะครับ หลักๆเนี่ยเราก็จะลง Int ตัน Dex จนลดไล่พอประมาณ แล้วก็ลง Luck ไว้ 99สำหรับสาย PVE ครับ เพื่อเอาค่า MATK อีก 0.3 ต่อ 1 Luck ส่วน stat ที่เหลือก็จะแบ่งไปลง Vit ส่วนสาย PVP ก็จะคล้ายๆกันก็คือลง Int ตัน ลง Dex จนพอค่าลดไล่แต่จะเปลี่ยนจากการลง Luck ตันมาลง Vit ตันแทนนะครับ เพื่อเอาค่า Max HP ส่วน stat ที่เหลือก็จะแบ่งมาลง Luck เพื่อเอาค่า MATK อีกนิดๆหน่อยๆแทน ต่อไปส่วน skill ส่วน skill ก็ไม่ค่อยจะต่างจากคนอื่นเท่าไหร่ครับ ก็จะอัพเหมือนกันหมดเลย ส่วนใน Reading Spellbook ผมจะใส่เป็น Comet Chain Lightning Comet Chain Lightning แต่สำหรับสาย PVP นะครับ ก็จะต่างจากสายอื่น นิดๆหน่อยๆ ก็ตรงที่ผมจะลง Crimson Lock ไว้ 4 แล้วก็ลง Arc Lightning ไว้ 4 ก็แบ่ง point มาลง Teleport 1 แล้วก็ Soul Blast 1 ครับ ตัว Teleport ก็เอาไว้ blink หนีศัตรูหรือ blink ใส่ศัตรูนะครับ ส่วนตัว Soul Blast เนี่ยจะเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถปั๊ม orb ได้นะครับ จะปั๊ม orb ได้ ปั๊ม orb ไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้เราพร้อมกด Theta Vortex ตอนจังหวะก่อนไปบวกได้ หรือจะปั๊ม orb ไว้ก่อนแล้วก็กด Theta Vortex เพื่อปั๊ม Reading Spellbook ก่อนที่จะเข้าไปบวกได้เหมือนกันครับ ก็จะเป็น trick สำหรับ skill ของ Warlock นะ ต่อไปเป็นของสวมใส่นะครับ บิวคาถาก็แน่นอนว่าจะเป็นคาถา Thanos ตัวนี้นะครับ ส่วนเสื้อผ้าคลุมรองเท้าเนี่ย ถ้าเวลาล่าบอสหรือว่าลงดันอะไรทั่วไปก็จะใส่เป็น Master of Magic ครับ แต่เวลาลง PVP เนี่ย ผมจะเปลี่ยนมาใส่เป็นตัว Set Sprint แทน เพราะว่าตัว Set Sprint เนี่ย มันจะไม่ต้องรอเก็บ stack เหมือนกับตัว Master Magic ที่เราจะต้องใช้ skill ก่อนถึงจะได้ Max HP เพิ่ม แถมตัว Set Sprint เนี่ยยังทำให้เพิ่ม Max HP ให้เราอีก 7%ด้วย ก็เพิ่มความอึดขึ้นมาอีกนิดๆหน่อยๆด้วยครับ ส่วนโล่ ถ้าเวลาลงดันล่าบอสก็จะใส่เป็นตัว Book of Lies ครับ เอาตัวค่า MATK แต่เวลาลง PVP ก็จะใส่เป็นตัวโล่บาร์ตัวนี้ครับ เอากันน้ำกันไฟ 25% แล้วก็ P damage M damage reduct อีก 5 อย่างละ 5% ส่วนเซตประดับผมก็จะใช้เป็นตัวเซต105นะครับ เซตนี้นะที่เป็นเซตเพิ่ม skill damage แต่สำหรับใครที่บวก 18 แล้วเนี่ย จะเปลี่ยนไปใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ Pendant of Harmony ถ้าบวก 18 ทั้งสองข้างแล้วเนี่ยเซต Pendant of Harmony จะแรงกว่าครับ ต่อให้เป็นศูนย์รูก็ยังแรงกว่านะ ผมลอง test ดูแล้ว แต่ที่ผมยังใส่เซต105 อยู่ก็เพราะว่า ไอเวลาใส่ตัว Pendant of Harmony เนี่ยผมไม่ได้ใส่การ์ดเลย ก็เผื่อผมจะไปใส่ Osiris ไปใส่ Smoky อะไรพวกเนี้ยผมจะเล่น PVP ลำบากขึ้นเฉยๆ แต่ถ้าใครแบบเป็นสายล่าบอส สายหรือว่าไม่ได้จะใส่ Smoky อะไรเงี้ย ใส่เป็นตัว Pendant of Harmony บวก18 ไปเลยนะครับ แรงที่สุดแล้ว ส่วนต่อไปเป็นส่วนแฟชั่นนะครับ ส่วนแฟชั่นเวลาล่าบอสก็จะใช้เป็นตัว Reindeer Band นะครับ ส่วนเวลา PVP ก็จะสลับใส่ระหว่างตัว Cherry Cream กับตัว Sheriff's Hat ส่วนหน้าก็จะใส่แช่ไว้เป็นตัว Christmas Box ตัวนี้เลยครับ ส่วนปากก็จะใส่เป็นตัว Grey Mask ไว้นะครับ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนก็จะใส่เป็นตัวนี้ตลอดเลย ส่วนหลังก็เป็นตัวนี้ครับ Tome of Snow ก็ใส่ตัวนี้แช่ไว้ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเหมือนกันครับ ส่วนแฟชั่นก็จะเป็นตัวนี้ครับของชุดตู้ใหม่ ที่จะเพิ่ม skill damage ต่อ 40% ของค่า stat INT ของเรา โดย INT ผมก็จะมีอยู่ประมาณ 280 ก็คือได้มาประมาณ 7% ครับ ต่อไปเป็นส่วนของเฟืองนะครับ เฟืองเนี่ยหลักๆก็จะผมก็จะเป็นตัว Holy Light Shield Mana Length Boost Element Insight Protocol แล้วก็ Mana Length Reversal ครับ ที่ใส่ทั้ง Mana Length Boost แล้วก็ Mana Length Reversal เนี่ย เพราะว่าเวลาเล่นจริงๆ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งดูว่าเรายืนอยู่ตรงไหน เราได้ damage จาก Mana Length Boost หรือยัง แต่ถ้าเกิดใส่ 2 อันอย่างเงี้ยครับ damage ที่ได้ไม่ว่าจะยืนใกล้หรือไกลก็จะแรงเหมือนกันแน่นอน ต่อไปเป็นส่วนของ Off Mail นะครับ Off Mail เนี่ย ส่วนอาวุธกับเครื่องประดับก็แน่นอนว่าเป็นตัว M Damage Bonus Level 5 Level 6 Level 7 ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว Off Long ก็จะให้เน้นเป็นตัว MATK เปอร์เซ็นต์แบบนี้เลย ต่อไปส่วนเป็น Off ส่วนหมวกนะครับ ก็จะเป็นตัว PVP Technique แล้วก็มีตัว MATK ไว้สลับเวลาล่าบอสครับ ส่วนหน้าก็จะเป็นตัว Improve Def กับสลับเซต PVE Technique เอาไว้ ส่วนปากก็เหมือนกันครับ เป็น Improve Def กับ PVE ส่วนเสื้อก็จะเป็น Max HP ครับ สลับกับตัว PVE Technique เหมือนกัน ส่วนโล่จะใส่แช่ไว้เป็นตัว Anti P Damage ครับ ส่วนผ้าคลุมกับรองเท้าก็จะเป็น Vitality Boost ทั้งคู่เลย ส่วนปีกหรือส่วนหลังนะครับ ก็จะเป็น PVP Technique กับ MATK เอาไว้สลับใช้เวลาล่าบอสกับลง PVP ครับ ส่วนชุดแฟชั่นก็จะเป็นเหมือนกันครับ เป็น PVP กับ MATK เอาไว้สลับใช้ ออฟลองก็จะเน้นเป็นตัว MATK ครับ หรือเป็น INT ก็ได้นะครับ INT แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นส่วนการ์ดที่ใส่ การ์ดที่ใส่ก็ในส่วนอาวุธก็จะตามแต่ตัวที่ไปตีเลยครับ Hydra เหมืองวัว กอบบิน สตูป โซโล่ผมจะใส่แช่ไว้เป็นตัวกบแดงครับ เอากันคน ส่วนเสื้อก็จะใส่แช่ไว้เป็นม้าน้ำกัน freeze แล้วก็ได้ max HP เพิ่มอีกนิดหน่อย แล้วก็ได้ลด damage ธาตุน้ำด้วย ผ้าคลุมก็จะใส่เป็นดัสติเนตกับแจ็คนะครับ เอาไว้ลด damage ธาตุลมกับธาตุไฟ เพราะตอนนี้เป็นธาตุที่น่าจะเยอะที่สุดแล้วใน PVP การรองเท้าก็จะเป็นหมาเน่า2ใบครับ เอาค่า Max HP กับ Max SP นะ ประดับก็จะใส่ประดับ2ข้างก็จะใส่เป็น rate 4ใบครับกำลังพยายามเปลี่ยนเป็น rate ม่วงอยู่ แต่ตอนนี้แพงมากๆเลย เดี๋ยวค่อยๆทำไป ส่วนหัวเวลา PVP ก็จะใส่เป็นมายา Purple กับ เดวิลูชีไว้กันบอร์ดครับ แต่จริงๆ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยติดตาบอร์ดแล้วกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนไปใส่ใบอื่นดี เอ้ย จะเปลี่ยนไปใส่ใบไหนดี แต่เวลา PVE ก็จะใส่เป็นหนูท่อกับตัว Clock Tower Manager ครับ จริงๆ ใส่เป็นหนูท่อ2ใบเลยก็ได้ครับ ถ้าใครอยากได้ MATK เยอะๆ ส่วนหน้าก็ S9 Goblin ครับ สลับใช้ตีขนาดกลางกับตีขนาดใหญ่ ส่วนปากก็จะเป็น Angeling นะครับ เอา Max HP ส่วนหลัง Deviling ม่วง PVP Deviling ฟ้า PVE สลับใช้ครับ ส่วนผ้าคลุมก็จะมีแค่ตัวบาโฟครับที่จะใส่ได้ ก็เป็นบาโฟม่วงใส่เอาค่า PVP Damage กับ PVP Reduct โอเค จบหน้านี้แล้วต่อไปก็ส่วน rune นะครับ rune ถ้าเกิดเป็น rune PVP ผมจะใส่แบบนี้ครับ ก็จะเป็นตัว Floating Protection Surging Protection Immortal Body แล้วก็ Swift Breakout ครับ เน้นเป็น rune ป้องกันที่ได้ PVP Damage Reduction แบบนี้เลย ส่วนเวลาล่าบอสก็จะใส่เป็นตัว Choice Made ลดเลือด Impel Berserk แล้วก็ตัว Meteor ครับ ส่วน Medal ของผมก็จะอัพไว้ได้ประมาณนี้ MATK เวล49 M Damage เวล49 ตอนนี้กำลังมาไล่อัพตัว P Damage Reduct กับ M Damage Reduct อยู่ครับ ส่วนแถวล่างก็จะเป็นตามนี้เลย เลือด MATK P Damage P Damage Reduct PVE Damage แล้วก็ PVP Damage ครับ ต่อไปก็ ขนนก ช่องแดงผมก็จะทำตัว Space Tier ไว้เวล16 แล้วก็ Time Tier ไว้เวล12 13 ครับ เพราะว่าขนขาวผมยังคาไว้ที่ขั้น 9 อยู่ มันยังขยับยากก็เลยดันตัว Space Tier ให้นำตัว Time Tier ไปก่อน ทุกช่องเลย แบบนี้ ยกเว้นช่องสุดท้ายที่ผมจะทำเป็น Space Tier Time Tier เวล20 แล้วก็ไม่ใส่ขนขาวนะ เพราะว่าขนขาวผมยังไม่เยอะพอจะใส่ให้มันครบทุกช่อง แล้วก็ใส่อย่างนี้ผมก็ได้ค่าเจาะเกาะที่เยอะขึ้นเหมือนกัน ก็เลยใส่ไปแช่ไว้แบบนี้ไปก่อน แต่ในอนาคตพอขนขาวผมเยอะพอแล้วก็จะเปลี่ยนช่องนี้ไปใส่เป็นขนขาวด้วยเหมือนกันครับ ส่วนช่องดำก็จะเป็นตัว Divine Tear แล้วก็ขนนกขาวดำ tier ขนนกขาว Light Tear Dark Tear Tier 9นะครับ แต่ผมไม่ทำตัวขนนกดำที่เป็นกัน PVE Damage นะ เพราะว่า ถ้าเกิดทำด้วยเนี่ย มันจะเปลืองงบมากๆ ก็เลยทำเป็นตัว Terra Tear Terra Tear แล้วก็ตัว Night Tear แบบนี้มาใส่แทนครับ ส่วนคนที่ใส่ก็จะมีแบ่งเป็นทุต Tear บ้าง Grace Tear บ้างนะครับ แล้วแต่ว่าขนนกผมพอแค่ไหน ต่อไปก็รูปปั้น รูปปั้นผมข้างบนนี้ก็จะตันหมดแล้วครับ ส่วนรูปปั้นทองก็จะเป็นตัวตีขนาดเวล 12 ตีเผาเวล 8 แล้วก็ตัวตีธาตุเวล 15 ครับ โดยจะเน้นเป็นตัวตีธาตุก่อนนะ เพราะว่าตีธาตุเนี่ยให้ stat เราค่อนข้างเยอะ นี่ก็เป็นเพิ่ม damage ธาตุลม อันนี้ก็เพิ่ม damage ธาตุไฟ อันนี้ได้ PVE damage bonus ไอ้ PVE damage bonus PVP damage reduct แล้วก็ PVP damage bonus ตรงนี้อีกนะครับ ต่อไปก็การ์ด deck การ์ด deck เนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัว Major Prophecy การ์ดเซตม่วงนะครับ แล้วก็ Mark of g a v i a ที่เพิ่ม M damage 40% แล้วก็ Mercy of Gefjon ที่เอาไว้แบ่ง stack ให้เพื่อนนะครับ เวลาเราล่าบอส แต่ถ้าใครที่ยังเก็บเซต Mercy ไม่ครบเนี่ย ก็ไปใช้ตัว Minor Prophecy ตัวนี้แทนได้ครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ Major Prophecy แล้วก็ Mark of g a v i a แบบนี้ครับ จบเรื่องการ์ด deck ไป ต่อไปก็เป็นNebula Nebula ผมก็จะทำแยกไว้ 2 สายครับ คือ PVE กับ PVP PVE เนี่ยผมก็จะเน้นเป็นตัวที่มันได้ damage เยอะๆไปเลย ก็เป็นพวกตัว MATK M damage เพิ่ม damage ธาตุ เพิ่ม damage ออกเวลาเราใช้ดินน้ำลมไฟ แบบนี้นะครับ ส่วนสาย PVP เนี่ยเราก็จะลดเรื่อง damage ลงนิดนึง แต่ก็จะมาเพิ่มเรื่องการป้องกันแทนครับ เพิ่ม Max PVP Ward Max PVP Ward PVP Ward Regen แล้วก็พวกกัน damage จากอาชีพต่างๆ กันพ่อค้า กัน Knight ส่วนแอดผมกันไว้ เอากันไว้หนึ่งเพราะก็ยังพอมี พออัพขั้นหนึ่งก็ได้ 5 เลย แต่อัพขั้นต่อไปมันได้อีก 6.9 ก็คือเพิ่มมาอีกแค่ 1.9% เลยไม่ได้อัพต่อครับ นี่นะ ถ้าใครจะอัพตามก็pause วิดีโอแล้วก็กดอัพตามได้เลย Nebula แล้วก็ต่อไปเป็น Nexus นะครับ Nexus เนี่ย skill หลักๆสำคัญสำคัญหลายๆคนก็คงครบหมดแล้วนะ เป็นตัว Elemental Orb Blazing Spark แล้วก็ตัว Teleport นะครับ ส่วนอีก 2 อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เพิ่ม damage ให้เราอีกนิดๆหน่อยๆครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แบบนี้เลย ส่วนตัวชิ้นส่วนที่เราใส่นะครับ สีแดงผมก็จะใส่เป็น 5 1 1 แล้วก็ 5 2 แบบนี้ครับ เน้น stat เป็น PVP Damage Bonus ส่วนตัวที่เป็น 5 แถวก็จะเน้นเป็น PVP Damage Bonus ที่มาคู่กับ M Damage แบบนี้ครับ ส่วน skill ก็จะเน้นเป็นตัว Sharp Mind ที่จะเพิ่ม MATK กับ M Damage ให้เรา นี่เลย skill จะไม่ทับกันนะครับ เราสามารถใส่ Sharp Mind 2 อันได้ ส่วนสีเหลืองก็จะเหมือนกันครับ เป็น 5 1 1 แล้วก็ 5 2 status ก็จะเน้นเป็นตัว PVP Damage Reduct ครับ กับกัน damage จากอาชีพแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปรีใหม่ stat ก็เป็นเน้นเป็นตัวกันขนาดแบบนี้ครับ มันจะมีทั้งกันขนาดแล้วก็กันเผานะ สามารถใช้ได้ทั้งกันขนาดและกันเผาเลย ส่วนสีเขียวผมก็จะใส่เป็น 2 แถว 2 อัน แล้วก็ 1 แถว 3 อันนะครับ ให้มันครบ 7 ส่วน และ stat ที่จะใช้ก็จะเน้นเป็นตัว Max PVP Ward ครับ เอาไว้เล่น PVP นะ ซึ่ง stat โดยรวมสำหรับสาย PVE หรือสายล่าบอสของผมก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ MATK 11,800 M Damage 236% PVE Damage Bonus อยู่ที่ 3,900 กับอีก 7 นะครับ Ignore MDef ที่ 904 แล้วก็ stat อื่นๆ อีกยิบย่อย ตามนี้เลย ส่วน stat สาย PVP ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ MATK 11,600 M Damage 246 Ignore MDef 904 PVP Damage ที่ 5,319 และ PVP Reduct อยู่ที่ 6,929 ครับ ก็น่าจะครบทุกส่วนแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวตัวละคร Warlock ของผม ถ้าใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ